พี่มอสเอ้ย เก็บปืนยาวหน่อยลูกเก็บปืนยาว อืออือ อือ เทเสียไม่มี เทเสียไม่มี โอ้ยคันแม่คัน ไม่คันได้ไงลูกเล่นโคลน ทั้งเนื้อทั้งตัวเมติขี้โคลนเลย เออ เออ เออนี่เออเล่นปอกเปลือกออกหมดแล้วพี่มอสเอ้ย คัน คันทุกสัดส่วนเลย ปืนยาวก็ เก็บปืนยาวหน่อยพ่อรูปหล่อ อุ้ยผายลมอีกต่างหาก อุ้ย ผายลมอีก <laughs> โอ้ยพี่มดของเรา <laughs> วันนี้ โอ้ ขำขำตลกตลก ผายลมดังตุ๊บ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 เลยพี่มดเอ้ย แน่อย่าโยนมานั่นน่ะไม้นั่นน่ะโดนหัวแม่แตกนั่นน่ะ สวัสดีครับก่อนที ครับสวยก่อนเร็ว ครับสวยก่อนเร็ว ครับ แน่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 อันนั้นไม่ใช่ครับเลยนะอันนั้นเขาเรียกว่าโยนนั่นน่ะ แน่เห็นไหม ทำเป็นโยนเฉียดเฉียด รู้เหมือนกันรู้เหมือนกันว่ากลัวโดนแม่ ทำเป็นโดนเฉียดเฉียดเก็บปืนยาว พี่มดสปาโคลนสปาโคลน โชว์ปืนยาวค่ะวันนี้ คัน เกาหน่อยแม่เกาหน่อยแม่ อุ้ยยกขาเท่โอ้โหเท่ยังเลยนะพี่มด <laughs> ทำไมขี้ดื้อจังเลยเรา นับวันยิ่งดื้อใหญ่แล้วนะนี่พี่มดนี่ นี่ บ้านก็ทำเป็นบ่อหมดแล้วพี่มด จะอมน้ำในบ่อนะคะแล้วก็ไปเป่าลง เพื่อที่จะสปาโคลนตัวเอง จะทำให้มันเย็นค่ะวันนี้อากาศร้อนนะคะอากาศร้อนเอาสวัสดีครับก่อนลูก ครับก่อนเร็ว ครับก่อน ครับยอนเร็ว แน่ทำเฉยทำเป็นหูตึง ครับก่อน เร็ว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  เก็บปืนยาวด้วย แน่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  แน่ ดูสิ สปาโคลนโชว์ปืนยาวใหญ่เลยนะเรา เอา คันโต อันนี้โอ้ยท่านี้เท่ท่านี้เท่ดื้อท่านี้เท่ยังเลย กระตุกท้องกระตุกท้องกระตุกท้องอุ้ยดูดูดูกระตุกท้องกระตุกท้องอุ้ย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 ส่อแววแล้วพี่มอสส่อแววแล้ว กระตุกท้องส่อแววใกล้จะตกมัน <laughs> แน่ โดนแม่นะพี่มอส เดี๋ยวไม่ได้กินนะโดนแม่บาดเจ็บไม่ได้กินนะจะบอกให้ ฝากติดตามนะคะติดตามพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะพี่มอสสุดหล่อของเรานะคะวันนี้โชว์ปืนยาวกระตุกท้องนะคะเตรียมพร้อมที่จะตกมันแล้วค่ะพี่มอส สมบูรณ์นะคะพี่มอสของเราสมบูรณ์นะคะ ก็กำหนดของพี่มอสก็เดือนกรกฎาถึงจะตกมันนะคะแต่ปีนี้รู้สึกว่าพี่มอสจะสมบูรณ์ น่าจะตกมันก่อนเดือนกรกฎาค่ะ เอ้ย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 แน่ปะเลย ปะ ก็ฝากติดตามนะคะกดแชร์กดไลค์กดสับนะคะให้กับพลายมอสควาญหญิงด้วยนะคะฝากพลายมอสไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ก็1แชร์1ไลค์นะคะ1สะพานบุญนะคะ กดสับกดสับกดสับให้กับพ่อรูปหล่อของเราด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีจ้า